OIE Podcast นำการพัฒนาอุตสาหกรรมของประเทศสู่ความยั่งยืน
การฟอกเขียว ภัยอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมโลก สิ่งแวดล้อมเป็นประเด็นสำคัญของการพัฒนาของประเทศต่างๆในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยเฉพาะการตั้งเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนขององค์การสหประชาชาติ ในปีคริสตศักราช สองพันสามสิบ ซึ่งมีประเด็นครอบคลุมด้านสิ่งแวดล้อมหลายด้าน ทั้งการแก้ไขปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ การจัดการระบบนิเวศทางบกและทางทะเล และการเข้าถึงเทคโนโลยีที่สะอาด สิ่งเหล่านี้ทำให้ผู้บริโภคมีการตื่นตัวหันมาใส่ใจในการใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น โดยเฉพาะในประเทศที่พัฒนาแล้วอย่างสหภาพยุโรป โดยหลายบริษัทมีการปรับกลยุทธ์ในการสร้างสินค้าและบริการ รวมทั้งสร้างภาพลักษณ์ของบริษัทในการเป็นองค์กรที่ใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อม เพื่อสร้างความเชื่อมั่นและเพิ่มยอดขายให้กับบริษัท แต่การดำเนินการดังกล่าวจำเป็นต้องอาศัยเงินลงทุนจำนวนมาก หลายบริษัทจึงเลือกที่จะหลีกเลี่ยงหรือบิดเบือนข้อมูล ว่าผลิตภัณฑ์ของตนมีความสอดคล้องกับแนวทางอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมตามเกณฑ์สากลที่ได้ตั้งไว้ เรียกว่าการฟอกเขียว หรือ greenwashing แล้วอะไรคือการฟอกเขียว การฟอกเขียวเป็นคำที่ใช้อธิบายถึงการที่องค์กรหรือบริษัทได้กล่าวอ้าง ให้ข้อมูลอันเป็นเท็จหรือบิดเบือนเกี่ยวกับผลการดำเนินการของบริษัท ผลิตภัณฑ์ หรือบริการที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม คำนี้ถูกใช้ครั้งแรกในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก โดยนักสิ่งแวดล้อมวิทยา เจ เวสเตอร์เวล ได้นำมาอธิบายแนวทางที่ทางโรงแรม ขอความร่วมมือให้ลูกค้าใช้ผ้าเช็ดตัวซ้ำ หรือ reuse เพื่อเป็นการอนุรักษ์น้ำและพลังงาน โดยในความเป็นจริง การดำเนินการดังกล่าวเป็นการลดต้นทุนของโรงแรม แต่ช่วยในด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมน้อยมาก เวสเตอร์เวล จึงให้นิยามการดำเนินการดังกล่าวว่าการซักให้เขียว หรือการฟอกเขียว ลักษณะของการฟอกเขียวมีด้วยกันหลายรูปแบบ ตัวอย่างแรก การระบุข้อความไม่ชัดเจน เช่น ระบุว่าผลิตภัณฑ์สามารถนำมาใช้ใหม่ได้ แต่ไม่ได้ระบุว่าเป็นชิ้นส่วนใด ตัวอย่างที่สอง การใส่ใจสิ่งแวดล้อมแบบฉาบฉวย เช่นการเปลี่ยนหลอดไฟประหยัดพลังงานในโรงงาน แต่กระบวนการผลิตส่วนใหญ่ของโรงงาน ยังมีการปล่อยก๊าซที่เป็นพิษสู่ชั้นบรรยากาศตัวอย่างที่สาม การใช้รูปภาพหรือข้อความที่กำกวม เช่น แทนที่จะระบุว่าไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม แต่ระบุว่ามาจากธรรมชาติ หรือปลอดสารเคมี หรือการนำสัญลักษณ์ต้นไม้มาประกอบกับผลิตภัณฑ์ แต่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์แต่อย่างใด เป็นต้น ทั้งนี้ การฟอกเขียวเป็นภัยที่ร้ายแรงต่อกระบวนการสร้างความยั่งยืนทางเศรษฐกิจและสังคม ประการแรก เป็นการบิดเบือนความสนใจของผู้บริโภค จากความเชื่อที่ว่าปัญหาสิ่งแวดล้อมได้รับการบรรเทาจากการฟอกเขียว แต่ปัญหาสิ่งแวดล้อมกลับได้รับการแก้ไขน้อยมาก หรือไม่ได้รับการแก้ไขเลย ประการต่อมา การฟอกเขียวเป็นการสนับสนุนให้บริษัทที่กระทำผิดสามารถดำเนินการได้ต่อ ในขณะที่เปรียบเสมือนการลงโทษบริษัทที่ทำถูกต้องตามเกณฑ์สิ่งแวดล้อม ซึ่งหากปล่อยไว้ ในอนาคตอาจไม่มีบริษัทที่ดำเนินการถูกต้องหลงเหลืออยู่ นอกจากนี้การฟอกเขียวยังส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของผู้บริโภคต่อผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยอาจทำให้ผู้บริโภคไม่คิดว่าจะมีผลิตภัณฑ์ที่ทำได้จริงอยู่ในตลาด อันเป็นอันตรายต่อการส่งเสริมการพัฒนาที่ยั่งยืน แล้วจะป้องกันการฟอกเขียวได้อย่างไร สหภาพยุโรปได้ออกแนวทางป้องกันการฟอกเขียว เพื่อเป็นการสร้างบรรทัดฐานในเรื่องดังกล่าว ในเดือนมีนาคม ปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบสาม คณะกรรมาธิการยุโรปได้ออกข้อเสนอแนวทางหลักฐานสีเขียวของสหภาพยุโรป หรือ อี ยู Green Claims Directive เพื่อขจัดการบิดเบือนข้อมูลด้านสิ่งแวดล้อม และข้อห่วงกังวลเกี่ยวกับการฟอกเขียว โดยครอบคลุมในเกือบทุกสาขา ยกเว้นสาขาบริการการเงิน ทั้งนี้ บริษัทจำเป็นต้องแสดงหลักฐานทางสิ่งแวดล้อมอย่างชัดเจน โดยตั้งอยู่บนพื้นฐานของการประเมินวัฏจักรชีวิตของผลิตภัณฑ์ นอกจากนี้จะห้ามใช้การใช้ข้อความที่เกี่ยวกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในการโฆษณา สื่อสังคมออนไลน์ และบรรจุภัณฑ์ อาทิ Net Zero Carbon Neutral หรือ Eco Friendly ยกเว้นแต่จะมีหลักฐานที่ชัดเจนตรวจสอบได้ ซึ่งจะช่วยส่งเสริมให้ภาคธุรกิจจำเป็นต้องมีการวางแผนธุรกิจแบบใหม่ โดยจะต้องแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนและจริงจัง ว่ามีการดำเนินการต่อสิ่งแวดล้อมอย่างไร โดยมีความโปร่งใสในการดำเนินการต่อทั้งผู้ตรวจสอบ ลูกค้า และผู้บริโภค โดยประเทศสมาชิกของสหภาพยุโรปจะมีเวลา สิบแปด เดือนในการรับแนวทางหลักฐานสีเขียว เพื่อนำมาผูกกับกฎหมายภายในประเทศของตน จากนั้นจะเริ่มเข้าสู่กระบวนการเจรจา ซึ่งคาดการณ์ว่าอาจสามารถเริ่มมีผลบังคับใช้ภายในปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบหก ถึงปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบเจ็ด หรือประมาณ สองถึงสาม ปีข้างหน้านี้ แม้ว่าแนวทาง Green Claims ในเบื้องต้นจะเป็นแนวทางแบบสมัครใจ แต่หากผู้ประกอบการไม่ให้ความใส่ใจ หรือมีการใช้วิธีการฟอกเขียวในผลิตภัณฑ์ที่ส่งออกไปยังสหภาพยุโรป หากถูกตรวจพบว่ามีการหลีกเลี่ยงหรือบิดเบือนข้อมูลผลิตภัณฑ์ ก็จะเสียหายต่อภาพลักษณ์ เสียฐานลูกค้า และส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์สินค้าของประเทศโดยรวมได้ ดังนั้น ผู้ประกอบการไทยควรศึกษาแนวทาง Green Claims ว่าสิ่งใดอาจจะนำไปสู่การฟอกเขียวได้บ้าง รวมทั้งจะมีวิธีการอย่างไรในการได้มาซึ่ง Environmental Certificate ที่ทาง อี ยู ให้การรับรอง เพราะสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องที่ทั่วโลกกำลังให้ความสำคัญ โดยอาจจะนำวิธีการของ อี ยู มาประยุกต์ใช้ เราจึงต้องเตรียมความพร้อมกันตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ
ติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ สำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรม กระทรวงอุตสาหกรรม ดับเบิลยู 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 ดอท โอ ไอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช